ฮะ
ยืนนู้นยืนนู้น พี่แอน
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้หนูใส่กระเป๋าเดี๋ยวหล่นหายหมดถึงห้องเหลือชิ้นเดียวแล้วค่ะ
ช่วยผมแจก อะไรก็เดี๋ยวไปเลย ร้อนเป็นกลุ่มเกิน ไม่กลัวไม่กลัว นี่เอานี่มา นี่กระเป๋า นี่พี่ไม้ว่าสกี้
เดินไปเดินไป
มา
หนูเดินมาเลย
ให้น้องเล็กๆนะ มาลูกมามา ไม่เล็กค่ะ ให้น้องเล็กๆให้น้องเล็กๆนะ ย่าให้น้องเล็กๆ ย่าให้
แล้วให้ผู้ชายตัวนี้
ไปเลยนี่นะเดี๋ยวพี่ใส่ของให้ อันนี้ก่อนอันนี้วางไว้ข้างล่าง ได้ไปเลยค่ะได้ไปเลย
เดินเลยเลยเข้ามาเลย เดินเลยก็เข้ามาเลยหมดแล้ว